สวัสดีจ้า ส้มโอเมียฝรั่งเยอรมันจ้า มาอัปเดตวิดีโอคลิปนะคะ เอ็มขี่มอเตอร์ไซค์มาเต้นในหมู่บ้านเนาะค่ะกำลังสิไปบ้านหลังใหญ่เอ่อบ้านส้มโอหลังใหญ่ก็บ่ไกลจากหมู่บ้านนะคะอยู่ตีนบ้านขี่มอเตอร์ไซค์มาประมาณบ่ถึงห้านาทีเนาะค่ะ เอ็มบ่เป็นตาย้านเนาะค่ะอยู่ตีนบ้านจั่งซี้นะค่ะ แต่ว่าตีนบ้านก็มีบ้านเอ่อเพื่อนบ้านอยู่เดะเพื่อนบ้านอ้อมข้างอ้อมแอวอยู่บ่เป็นตาย้านดอกค่ะ อันนี้ก็มาจอดเบิ่งรถอั่นขายอันนั้นเนาะค่ะ ขายอาหารเช้ายามมื้อเช้าบ่มีหยัง <laughs> มีแต่อั่นขนม เอ่อผลไม้อิหยังไปจั่งซี้เนาะ เอิ่มมาถึงหน้าบ้านแล้วก็สิเป็นประมาณนี้เนาะค่ะพู้นน่ะคุณนายเกสร <laughs> มาเปิดประตูหน้าบ้าน <coughs> ก็ยังบ่ทันได้งามเนาะค่ะ ต้องใช้เวลาแหน่จักหน่อย เพราะว่ายังบ่ทันได้ฟ้าวเฮ็ดนั่นนะค่ะ มันก็ค่อยเฮ็ดค่อยไปเนาะบ่ได้ฟ้าวสิไปอยู่นั่นนะค่ะ แล้วเท่าใดก็ช่างมันจั่งซี้นะค่ะ แต่ว่าบ่เป็นบ้านแน่ๆแล้วบ้านร้างบ่เป็นแน่ <laughs> บ่เป็นบ้านร้างแน่นอนค่ะ เพราะว่าเบิ่งเผินเผินภายนอกส่ำนี้ก็ก็ยังว่าทรงคือจะว่าเสร็จแล้วเนาะค่ะ แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้เสร็จเนาะ เอ่อบริเวณสวนหน้าบ้านนี่ก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดเนาะ ตรงเอ่อเอ่อสวนหญ้าหน้าบ้านตรงนี้ส้มโอก็สิเอาดินลงแล้วก็สิเอาหญ้าแผ่นมาลงนำเด้อค่ะ แล้วก็เอิ่มปูน หิน หินเนาะ หินกาบติวะ หินกาบอันติดกำแพงเนาะให้มันสวยงามจั่งซี้นะค่ะ แต่ว่าตอนถ้าส้มโอกลับเดือนสิงหานี้ว่าสิเริ่มเฮ็ดตรงบริเวณหน้าบ้านนี่ก่อน แต่ว่าภายในบริเวณนั้นในรั้วบ้านนี่ยังบ่ทันได้เฮ็ดค่ะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าอั่นสระว่ายน้ำยังบ่ทันได้ขุด เวลาเราเอารถแมคโครมาจั่งซี้มันพื้นเรานี่คือพังเลยเดะเนาะค่ะ ตอนนี้ก็ยังอั่นยังตกแต่งสวนรอบบ้านยังบ่ทันได้ได้ เพราะว่า เพราะว่าเอ่อโครงการยังบ่ได้เสร็จเนาะค่ะ ยังสิได้ขุดสระอีกสระหลังบ้านเอ่อสระว่ายน้ำเนาะค่ะ บัดนี้ทางอ้ายแฟรงค์ว่าถ้าสมมุติว่าเราเฮ็ดเอิ่มบริเวณรอบหน้าบ้านเอ่อเทปูนเทหยังเอาหินเอาหยังมาวางนี่ก็คือว่า มันอาจสิมันอาจสิอั่นพังได้อะนะค่ะ เพราะว่ารถแมคโครเนาะ เวลารถแมคโครอั่นเข้าไปขุดสระจั่งซี้ค่ะ มันก็สิเฮ็ดให้พื้นเราพังได้จั่งซี้นะค่ะ ก็เลยยังบ่ทันได้เฮ็ด ก็ ภายในปีนี้แน่นอนค่ะได้เฮ็ดแท้เพราะว่าบ้านส้มโอนี่ใกล้สิเสร็จแล้วเนาะมันก็ได้ประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้แล้วเนาะค่ะก็เหลือยังบ่หลาย เอ็นภายนอกก็คือตรงบันไดทางขึ้นหน้าบ้านแล้วก็อันเฉลียงหน้าบ้านเนาะค่ะแล้วก็ห้องน้ำ พื้นห้องน้ำเอ่อชั้นหนึ่งแล้วก็ห้องน้ำชั้นสองทั้งหมดเลยยังบ่ได้เฮ็ดเนาะค่ะ เอ็นผนังห้องน้ำอิหยังก็คือเฮ็ดเรียบร้อยแล้วจั่งซี้นะค่ะ เอ็น ก็เหลือหยังบ่หลายแล้วจั่งซี้นะเอ่อชั้นสองก็กั้นห้องกั้นหยังเรียบร้อยแล้วมีไฟมีหยังเรียบร้อยแล้วค่ะ เนาะ เกือบจะสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว <laughs> เนาะแต่ว่าก็ยังบ่ได้เสร็จดอกว่า <laughs> เอค่ะเอ็ม ตรงส่วนหน้าบ้านนี่ก็คือแบบว่า สิตกแต่งแบบสวยงามเลยจั่งซี้นะค่ะก็สิแบบว่ามีสวนสีเขียวแหน่มีหญ้าสีเขียวแหน่แล้วก็ปูโตนอนจั่งซี้นะค่ะ เนาะ ก็ฝั่งทางข้างฝั่งทางนั้นที่เหลืออันพื้นพื้นซีเมนต์ไว้นั่นคือว่ามีโครงการว่าสิเฮ็ดเอิ่ม สิเฮ็ดครัวไทยเนาะค่ะฝั่งทางนี้เนาะครัวฝรั่งก็คือในตัวบ้านเนาะครัวไทยก็อยู่ข้างนอกจั่งซี้นะค่ะแต่ว่า ก็ค่อยเฮ็ดค่อยไปเนาะ บ่ฟ้าวบ่ฟั่งจั่งซี้นะแต่ว่าส้มโอกับเดือนสิงหานี่คือว่าสิไปเฮ็ดเอ่อสวนบริเวณนอกหน้าบ้านนี่ก่อนน่ะค่ะเอาดินมาลงแล้วก็เอาหญ้ามาลงเอาต้นไม้มาลงจั่งซี้นะค่ะเนี่ยค่ะตรงตรงที่แม่หนูเลาอั่นตัดไม้อยู่นี่นี่ล่ะส้มโอก็สิปรับพื้นหน้าบ้านแล้วนี่ก็เอาหญ้าแผ่นมาวางเนาะค่ะแล้วก็ เอาดอกไม้เอาอิหยังก็แล้วแต่ว่าซั่นเถาะว่าตกแต่งให้มันสวยงามให้มันดูดีจั่งซี้นะค่ะแต่ว่าภายในตัวบ้านภายในรอบบ้านก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดต้องรอขุดสระก่อนเนาะค่ะ <coughs> อืม เอ็มก็ใช้เวลาอีกโดนสั่วสิได้กลับไปอยู่ไทยเนาะค่ะก็ค่อยเฮ็ดค่อยไป เนาะ อืม แต่ว่านั่นมันก็บ่งามอีหลีนั่นล่ะกำแพงหน้าบ้านเนาะค่ะเพราะว่าฝนตกใส่มันก็เป็นคราบเอ่อดำๆจั่งซี้เนาะค่ะเพราะว่ามันก็ยังบ่ทันได้แล้วเนาะ อันนี้ก็คือบริเวณรอบข้างบ้านเนาะค่ะบ้านส้มโอยกพื้นสูงกว่าระดับพื้นดินน่ะประมาณเมตรหนึ่งเนาะค่ะอันนี้ก็คือ ห้องซักผ้าเนาะค่ะห้องไว้เครื่องซักผ้าห้องซักผ้าห้องเก็บของอิหยังก็ว่าไปเนาะ เอ่อมาตรงนี้ก็คือห้องน้ำฝั่งทางนี้ก็คือห้องน้ำเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะบันไดก็ยังบ่ได้เฮ็ดต้องหาช่างใหม่เนาะค่ะ <laughs> หาช่างอันปูกระเบื้องใหม่ไอ้แฝง <laughs> อืมอันนี้ก็คือบริเวณ เอ่อวิวหลังบ้านเนาะค่ะก็ หลังบ้านส้มโอนี่ค่อนข้างจะกว้างนะคะกว้างมากเลยถ้าสมมุติว่า เอ่อขุดสระว่ายน้ำเสร็จแล้วก็คือแบบว่ามีพื้นที่แหน่เอ่อสำหรับตกแต่งสวนเนาะค่ะ อืมแต่ว่า แต่ว่าอาจสิบ่ได้ตกแต่งสวนเพราะว่าไอ้แฟงเลาสิยกระดับขึ้นสูงให้ให้ให้กับอันเท่ากับพื้นอันนั้น พื้นคานอันชั้นหนึ่งเลยน่ะค่ะนั่นแหละเลาสิยกพื้นขึ้นมาสูงให้มันนั่นเท่ากับพื้นข้างล่างเลยเนาะขอบสระว่ายน้ำจั่งซี้นะค่ะ ก็สิได้ปูเอ่อ หยังก็เขาก็สิได้ปูเฮ็ดคานยื่นออกมาอีกให้มันสุดเป็นกำแพงหลังบ้านเลยจั่งซี้นะ แต่ว่า อืม ลองเบิ่งไปเนาะว่าโครงการในแฟรงเนี่ยเราสิมีไอเดียอิหยังแหน่เบ้ยคุณนาย <laughs> คุณนายเกสรเราเต้นเรามีความสุขเด้อค่ะ <coughs> เบิ่งแต่ต้นเสากับคนละค่ะ มันใหญ่ส่ำใดบุเจ้าว่า <laughs> เนาะขนาดอยู่ในรูปอันวิดีโอซื่อๆเดะนี่คันถ้าไปเห็นของแท้นี่โอ้ยมีเสาต้นบักใหญ่เลยโอบบ่ได้อะโอบคนโอบบ่หุ้มอะค่ะ มันต้นใหญ่สุดเนาะ อันนี้ก็เป็นเวลาเปิดไฟเปิดหยังเข้ามันก็สิเป็นในรูปแบบนี้เนาะค่ะ อืม <coughs> พื้นที่ก่อสร้างก็ทั้งหมดก็ประมาณสามร้อยกว่าตารางเมตรได้เนาะค่ะ แต่ว่านั่นที่เฮ็ดมานี่เทิงเฮ็ดเทิงแก้เทิงเฮ็ดเทิงแก้ตลอดเนาะค่ะบ่แม่นว่าเฮ็ดเที่ยเดียวแล้วเลยเดะ <laughs> เนาะค่ะ ช่างห่าลางคนก็มักง่ายเดะสิบอกให้เดะคันเราบ่ได้คุมงานบ่ได้เดะลักไก่เราเลี้ยพอแต่เราไปเราก็สั่งแก้มันบ่ได้มาตรฐาน <coughs> โอ้ยไอบ่ได้มาตรฐานเราก็สั่งแก้แม่นบ่คันเจ้าบ่อยากเสียเวลานี่คือเจ้าเฮ็ดดีแต่ทีแรกเลยแม่นบ่คันคันเจ้าของอันอันอันบ้านไปเขาสั่งงานบ่ได้ตามเป้าก็คือเขาสั่งแก้เดะเนาะบัดนี้เครียดเด้บัดทีนี้เฮ็ดงานให้เราบ่ได้มาตรฐานเราสั่งแก้เครียดบ่อยากเฮ็ดบ่อยากแก้ว่าเฮ็ดไปก็เสียเวลาเพิ่นว่าโอ๊ยอันเจ้าของบ้านเขาสิเอาอยู่บ่ล่ะแม่นบ่เขาก็อยากได้แบบดีตั่วจั่งซั้นเขาสิสั่งเจ้าเฮ็ดหยังแม่นบ่ล่ะอืม อั่นช่างแต่ละคนก็บ่ค่อยอั่นเฮ็ดงานบ่ค่อยรับผิดชอบงานส่ำใดเดะค่ะ มี <coughs> อั่นเห็นว่านั่นเจ้าของบ้านเพิ่นบ่ได้อยู่ไทยก็แต่ว่าพ่อแม่หนูก็คุมอยู่เดะค่ะ แต่ว่าบางครั้งเลาก็สิบ่ได้เห็นละเอียดจั่งซี้นะค่ะ เวลาอ้ายแฟรงค์ไปตรวจงานจั่งซี้ก็ถ้าบ่ผ่านก็เออตรงนี้แก้ตรงนั้นเอาออก ตรงนี้บ่ได้ ตรงนั้นจั่งซี้จั่งซั้นจั่งซี้นะค่ะ เพราะว่าฝรั่งนี่เขาเป๊ะทุกระเบียดนิ้ว <laughs> เป๊ะนะคะ เพราะว่าอั่นฝรั่งเขาเฮ็ดงานอยู่นี่เขาก็เฮ็ดงานเป๊ะแม่นบ่ค่ะ บัดนี้ถ้าไปเห็นอั่นงานที่อั่นเราสั่งไว้แล้วมันบ่ได้มาตรฐานบ่ได้ตรงตามเป้าก็คือเขาบ่เอาเดะค่ะ เขาจ่ายเงินเนาะ <coughs> จ่ายเงินเที่ยละเที่ยก็บ่แม่นน้อยน้อยเดะเขาฮ้องเอาเงินฝรั่ง <laughs> บ่ธรรมดาเด้อคนไทย แต่ว่านั่น แต่ว่าก็บ่ค่อยได้เต็มดอกเพราะว่าหนูก็เป็นคนไทยอยู่แม่นบ่ <laughs> ก็ได้นิดนิดน้อยน้อยได้อยู่เนาะค่ะ แต่ว่าแต่สิฮ้องเอาแบบหลายหลายก็คือบ่ได้ล่ะค่ะ หนูก็คุมงานอยู่คือกันแม่นบ่ล่ะ เออ อันนี้ก็คือบริเวณเอ่อหน้าบ้าน เอ่อช่วงค่ำเนาะค่ะมืดๆจะได้เห็นแบบว่า เปิดไฟเปิดหยังเขาแล้วมันสิเป็นในลักษณะแบบใดจั่งซี้นะค่ะ แต่ว่าตอนนี้มันยังบ่ได้สมบูรณ์เด้ค่ะ เพราะว่าเอ่อระเบียงหน้าบ้านเราก็ยังบ่ได้มีเนาะราวสแตนเลสหน้าบ้านน่ะยังบ่ได้มียังบ่ได้ใส่ เอ่อก็ไอ้แฟงไปเดือนเอ่อ มกราเนาะค่ะ สิ้นปีนี้ สิ้นปีนี้เนาะ ไอ้แฟงไปเราก็สิได้ไปอันให้ช่างสแตนเลสมาวัดมาหยังแล้วก็สร้างราวบันไดแล้วก็สร้างกระเบื้องเนาะค่ะ เนาะ แล้วก็สร้างสีสร้างหยังเก็บงานให้มันเรียบร้อยเด้อจั่งซี้นะค่ะ เพราะว่าเดือนสิงหาไปนี่ก็คือแบบว่าเก็บงานความทำความสะอาดเอี่ยมเรียบร้อยแล้วก็คือแบบว่า ได้ขึ้นบ้านใหม่อะค่ะ เนาะ <coughs> เดือนสิงหานี่ พยายามสิเฮ็ดให้มันแล้วได้ขึ้นบ้านใหม่ให้มันพยายามให้มันได้ขึ้นบ้านใหม่เดือนสิงหานี้นะคะ เนาะมันก็เหลืออีกบ่หลายแล้วเด้ค่ะบ้านส้มโอ บัดทีนี้พอสมมุติว่าเดือนสิงหาตัวบ้านเสร็จแม่นบ่ค่ะก็สิได้ ก็สิได้หาแบบ เอ่อสระว่ายน้ำบัดทีนี้ก็สิได้เดินอันโครงสร้างสระว่ายน้ำต่อบัดทีนี้ค่ะ แต่ว่าไอ้แฟงเลาว่าเลาสิเฮ็ดเอง หรือว่าเลาสิจ้างช่างก็บ่รู้เพราะว่าถ้าถ้าเฮ็ดเองเลาก็บ่มีเวลาอยู่เฝ้าแม่นบ่ค่ะ เอ่ออันนี้ยังเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งว่าจั่งจั่งใดเนาะ <coughs> แต่ว่าอั่นเสาคงเสาเข็มมีเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็หกคูณสิบสองเมตรเนาะค่ะสำหรับสระว่ายน้ำก็มาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง ปื๊ดเบิ่งพู้น <laughs> อีแม่ข้อย อันนั้นเลาไต่แมงเด้อนี่ค่ะ <coughs> ไต่แมง อากาศเอ่อบ้านเรากำลังเริ่มเย็นเย็นแหน่เนาะค่ะ <laughs> ใส่เสื้อกันหนาวจ้อพู้นเดะ ประเทศไทยหนาวสิหนาวส่ำใดแม่นบ่ค่ะ <laughs> เออ อันนี้ก็บรรยากาศช่วงค่ำเนาะค่ะ อันนี้ไฟไฟแมงจีซอนนี่แหละค่ะ อันนี้คือแมงจีซอนนะคะ ไต่ไต่ไฟแมงจีซอน แต่ว่าอีพ่อว่าหน้าหนาวนี่มันบ่ลงว่าซั้นว่า ต้องรอหน้าร้อนซั้นว่า อุตส่าห์ซื้อแล้วตั้งพันห้าพู้นเดะนี่ อันนั้นซื้อแมงอันหยังเกาะ เครื่องอันล่อแมงจีซอนแหมค่ะ มันสิได้กำไรคืนบ่บุ สิได้ทุนคืนบ่บุ <laughs> พ่อแม่หนูเลามัก อั่น หาไต่แมงขายเดะค่ะ ถุงละยี่สิบบาท แก้วละยี่สิบบาทจั่งซี้นะ <coughs> ตรงนี้ก็เป็นบริเวณสวนหลังบ้านเนาะค่ะ ก็ เอิ่น ปลูกนั่นปลูกนี่ก็เกือบใกล้สิเต็มพื้นที่แล้วเดะค่ะ แต่ว่า อั่น พืชพันธุ์ เอ่อ ผักผลไม้ก็ยังบ่ได้ใหญ่ปานใดนะค่ะ เพราะว่าที่ตรงนี้ก็ ก็เพิ่งจะ อั่น เอาดินเอาหยังมาลงเสร็จจั่งซี้นะค่ะ ก็ปลูกต้นไม้ปลูกอิหยังได้ได้บ่ยังบ่ได้ถึงปีจั่งซี้นะค่ะ <coughs> เอ่อ สวนหลังบ้าน เอิ่มกับพื้นที่ทั้งหมดก็ประมาณหนึ่งไร่กับสามงานเนาะค่ะนี่ เนี่ยที่ตรงหลังบ้านที่ไอ้แฟงเราซื้อให้น้องส้มโอเพิ่ม เพราะว่าเราว่าอยากปลูกผักปลูกสวนก็คือมาปลูกตรงนี้เนาะค่ะ ภายในตัวบ้านนี่คือปลูกบ่ได้เลย เพราะว่าพื้นที่มันบ่หลายจั่งซี้นะก็เหลือไว้นิดๆหน่อยๆไว้สำหรับตกแต่งบ้านตกแต่งสวนอิหยังไปจั่งซี้นะคะก็ใช้เวลาอีกสักพักเนาะ เอ่อ สั่วอิหยังสิลงโตเนาะค่ะ บ้านส้มโอทั้งหมดใช้เงินเบิดจากเอ่อคอนอันเท่าใดวะติค่ะ ตอนนี้ยังตอบบ่ทันได้บ่ทันได้นิ่งเนาะค่ะ ต้องรออีกสักพัก กดติดตามส้มโอแหน่เด้อค่ะ ไปแล้วค่ะ